ตลาดคริปโตถล่มคุณกำลังอยู่จุดไหนของเกม ตลาดคริปโตร่วงหนัก นักลงทุนรายย่อยขาดทุนยับหลายคนหมดตัวหลายคนอยากเลิกเล่น แล้วบิตคอยน์มันจะยังไปรอดไหม ในช่วงเวลานี้คนจำนวนมากมองว่า คริปโตคือหายนะ แต่คุณรู้ไหม ทุกครั้งที่เกิดภาวะตื่นตระหนกแบบนี้คนที่เข้าใจจริงกลับมองเห็นโอกาส ย้อนกลับไปดูประวัติศาสตร์ คุณจะเห็นว่านี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่บิตคอยน์ร่วงหนัก บิตคอยน์กับวัฏจักร สี่ ปี กุญแจสู่ความเข้าใจ บิตคอยน์ไม่ใช่สินทรัพย์ที่ต้องดูวันต่อวัน เพราะมันมีวัฏจักร สี่ ปี วัฏจักรนี้เกิดจาก Bitcoin Halving หรือการลดรางวัลบล็อกลงครึ่งหนึ่งทุกๆ สี่ ปี ข้อมูลจริง ปี สองพันสิบสอง บิตคอยน์ราคาต่ำกว่า สิบสอง ดอลลาร์ หรือประมาณ สี่ร้อย บาท ปี สองพันสิบหก บิตคอยน์ขึ้นไป แปดร้อย ดอลลาร์ หรือประมาณ สองหมื่นแปดพัน บาท ปี สองพันยี่สิบ บิตคอยน์แตะ สองหมื่น ดอลลาร์ หรือประมาณ เจ็ดแสน บาท ปี สองพันยี่สิบสี่ บิตคอยน์ขึ้นไป หนึ่งแสน ดอลลาร์ หรือประมาณ สามล้านห้าแสน บาท มีนาคม สองพันยี่สิบห้า บิตคอยน์ลงมาที่ แปดหมื่น ดอลลาร์ หรือประมาณ สองล้านแปดแสน บาท ต่อไปนี้เป็นเพียงการคาดเดาราคา บิตคอยน์ ปี สองพันยี่สิบหก บิตคอยน์อาจอยู่ช่วง sideway สี่หมื่น ดอลลาร์ ถึง หกหมื่น ดอลลาร์ หรือประมาณ หนึ่งล้านสี่แสน ถึง สองล้านหนึ่งแสน บาท ปี สองพันยี่สิบแปด บิตคอยน์เข้าสู่วัฏจักร Halving อีกครั้งคาดการณ์แตะ สองแสนห้าหมื่น ดอลลาร์ หรือประมาณ แปดล้านเจ็ดแสนห้าหมื่น บาท มุมมองระยะยาว สี่ ปี ปี สองพันยี่สิบสี่ ตลาดกระทิง Bull Market พาบิตคอยน์แตะจุดสูงสุด ปี สองพันยี่สิบห้า ช่วงปลายตลาดกระทิงนักเก็งกำไรเริ่มเทขาย ปี สองพันยี่สิบหก ถึง สองพันยี่สิบเจ็ด เป็นตลาดขาลง Bear Market ราคาปรับฐานแต่ยังสูงกว่ารอบก่อน ปี สองพันยี่สิบแปด Bitcoin Halving รอบใหม่จุดเริ่มต้นของตลาดกระทิงรอบต่อไป ถือยาว สี่ ปีคือการเล่นเกมวัฏจักรไม่ใช่การเดาราคาแบบระยะสั้น อย่าหวังทำกำไรแค่ในระยะสั้นๆ เพราะรวยเร็วๆไม่มีอยู่จริง ทุกครั้งที่ Bitcoin Halving เกิดขึ้นมันสร้างคลื่นลูกใหม่ของตลาดกระทิง Bull Market แต่คนที่อยู่รอดคือคนที่ถือระยะยาว ไม่ใช่คนที่ตื่นตระหนกแล้วขายทิ้งแล้วสาปส่งตลาดว่าสร้างความเจ็บปวดให้แก่เขา และสุดท้ายค่อยๆหายไปจากตลาด จนเมื่อเวลาผ่านไป เขากลับมาได้ยินข่าวบิตคอยน์อีกครั้ง ก็ตอนราคาบิตคอยน์ทำจุดสูงสุดใหม่อีกแล้ว และเขาไม่มีบิตคอยน์แม้แต่ซาโตชิเดียวเหมือนเดิม บิตคอยน์คือ Store of Value ไม่ใช่แชร์ลูกโซ่ หลายคนเชื่อว่าบิตคอยน์เป็นการหลอกลวง เพราะราคาเหวี่ยงแรง แต่ถ้าดูโครงสร้างจริงๆ มันคือสินทรัพย์ที่ถูกออกแบบให้มีจำนวนจำกัด บิตคอยน์เปรียบเสมือนทองคำดิจิทัล แต่เหนือกว่าทองตรงที่ พกพาได้ง่ายกว่าส่งไปทั่วโลกได้ใน สิบ นาที โปร่งใสกว่าตรวจสอบธุรกรรมได้ทุกรายการ จำนวนจำกัดเพียง ยี่สิบเอ็ด ล้านเหรียญ ไม่มีรัฐบาลไหนพิมพ์เพิ่มได้ ถ้าคุณเข้าใจสิ่งนี้ คุณจะมองบิตคอยน์เหมือนทองคำไม่ใช่เครื่องมือเก็งกำไรระยะสั้น ทำไมคนที่ถือยาว สี่ ปีถึงเป็นฝ่ายชนะ คนที่ขาดทุนหนักมักเป็นคนที่ ซื้อแพงแล้วรีบขายเมื่อราคาลง หวังรวยเร็วโดยไม่ศึกษา ฟังข่าวลือมากกว่าดูข้อมูลจริง แต่คนที่รวยจากบิตคอยน์มักเป็น Hodlers หรือผู้ที่ถือครองระยะยาว ดี ซี เอ Dollar Cost Averaging หรือการทยอยซื้อทุกเดือน เข้าใจวัฏจักร Halving ซื้อในตลาดขาลง ถือระยะยาว ขายตอนตลาดกระทิง ตลาดขาลงเท่ากับโอกาสที่ซ่อนอยู่ ถ้าคุณย้อนกลับไปดูทุกตลาดขาลงคุณจะเห็นว่า ปี สองพันสิบห้า บิตคอยน์ลงเหลือ สองร้อย ดอลลาร์ หรือประมาณ เจ็ดพัน บาท คนที่ซื้อตอนนั้นได้กำไร หนึ่งร้อย เท่า ปี สองพันสิบแปด บิตคอยน์ร่วงจาก สองหมื่น ดอลลาร์ หรือประมาณ เจ็ดแสน บาท ลงไป สามพัน ดอลลาร์ หรือประมาณ หนึ่งแสน บาท คนที่ถือไว้ได้กำไร ยี่สิบ เท่า ปี สองพันยี่สิบสอง บิตคอยน์ลงไป หนึ่งหมื่นห้าพัน ดอลลาร์ หรือประมาณ ห้าแสน บาท แล้วปี สองพันยี่สิบสี่ คุณคิดว่าจะเกิดอะไรขึ้น บิตคอยน์ หนึ่งแสน ดอลลาร์นั่นคือราคาขึ้นมา หก เท่าตัว ปี สองพันยี่สิบห้า ละจะเกิดอะไรขึ้น ตลาดขาลงคือ Black Friday ของนักลงทุนตัวจริง คุณจะเป็นนักลงทุน หรือนักเสี่ยงโชค ถ้าคุณเป็นนักเสี่ยงโชค คุณอาจจะขายบิตคอยน์ตอนนี้แล้วพลาดโอกาสใหญ่ ถ้าคุณเป็นนักลงทุน คุณจะศึกษาเข้าใจวัฏจักร สี่ ปี และตัดสินใจด้วยข้อมูลไม่ใช่อารมณ์ Stack Z มองตลาดนี้ ระยะยาวไม่ใช่ หนึ่ง ปี แต่คือ สี่ ปีต่อรอบ ถามตัวเองคุณจะอยู่รอดในเกมนี้ หรือจะออกไปก่อนที่โอกาสจะมาถึง การลงทุนมีความเสี่ยงศึกษาก่อนตัดสินใจถือยาวหรือขายทิ้ง คุณเลือกเอง ขอบคุณที่ติดตาม Stack Z แล้วพบกันใหม่ในตอนต่อไป
Stack Sats, stay humble.